เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาจริง ๆ ความรู้ที่ถูกกับที่ผิดเนี่ยมันตัดสินชีวิตคนได้เลยนะฮะ หลายครั้งเลยที่เราได้ยินความเชื่อแปลกๆมา แล้วถ้าเผลอทำตามไปเนี่ย ผลลัพธ์อาจจะน่าเศร้ามากเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดๆ เลยว่า อะไรจริง อะไรมั่ว จะได้พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ถูกวิธีครับ อ่า ลองจินตนาการตามกันดูนะคะ สมมติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงหน้าเราเลย วินาทีนั้นเลย สัญชาตญาณแรกของเราคืออะไรครับ จะพุ่งเข้าไปช่วยทันทีเลยไหม หรือว่า เอ๊ะ ต้องหยิบมือถือโทรหาใครก่อน บอกเลยว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ย บางทีมันอาจจะสวนทางกับสิ่งที่เราคิดไว้เลยก็ได้นะครับ พอเราพูดคำว่าอุบัติเหตุนะครับ ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็คงจะเป็นแบบรถชนกันโครม ใช่ไหมฮะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันกว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ แค่เราสะดุดล้มในบ้านเนี่ยก็ใช่แล้วนะ หรือว่าทำกับข้าวอยู่ดีๆโดนมีดบาด หรือที่น่ากลัวเลยคือไฟดูด ทั้งหมดนี้แหละครับ คือภาวะฉุกเฉินที่ต้องการการปฐมพยาบาลที่ถูกต้องเหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากเคสที่เจอบ่อยที่สุด แล้วก็อันตรายที่สุดด้วย นั่นก็คืออุบัติเหตุทางรถยนต์ครับ แล้วเรื่องที่มีความเข้าใจผิดกันเยอะมากที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนี่แหละค่ะ คือด้วยความเป็นห่วงอะเนาะสัญชาตญาณแรกเลยคือ อยากจะรีบดึงคนเจ็บออกจากรถให้เร็วที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนครับ การทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะกำลังสร้างความเสียหายแบบที่แก้ไขไม่ได้อีกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกระดูกสันหลังครับ ต้องย้ำเลยนะคะว่าการช่วยเหลือผิดวิธีเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนจากแค่คนเจ็บ ให้กลายเป็นคนที่เป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตได้เลย นี่แหละครับ คือจุดที่สำคัญมาก ๆ กระดูกคอของเราเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะชั้นดีเลยนะคะที่คอยปกป้องไขสันหลัง ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นศูนย์รวมเส้นประสาทที่สั่งการทุกอย่างในร่างกายเลย ตั้งแต่การขยับแขน ขยับขา ไปจนถึงการหายใจของเราเลยนะครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะฮะ ถ้าเราไปขยับเขาผิดจังหวะแค่นิดเดียวเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเอาเกราะเนี่ยไปทิ่มทำลายสิ่งที่มันควรจะปกป้องอยู่ข้างใน ผลที่ตามมาคือความเสียหายถาวรเลยครับ ทีนี้เรามาดูภาพช้าๆกันดีกว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นในเสี้ยววินาทีที่รถชนกัน มันเป็นเหมือนหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยครับ พอรถชน โครม สิ่งแรกที่หยุดกึกเลยก็คือตัวรถถูกไหมครับ แต่ร่างกายของเราที่อยู่ในรถเนี่ย มันยังไม่หยุดตามนะ แล้วนั่นแหละครับ คือที่มาของการปะทะครั้งที่สอง เพราะแรงเฉื่อยมันจะเหวี่ยงตัวเราให้พุ่งไปข้างหน้า ไปกระแทกกับพวงมาลัยหรือคอนโซลรถ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเข็มขัดนิรภัยถึงสำคัญแบบสุดๆ เพราะหน้าที่ของมันคือการรั้งตัวเราไว้ นี่แหละครับ ช่วยลดแรงกระแทกครั้งที่สองนี้ไปได้เยอะมากๆเลย ยังไม่จบครับ พอตัวเราถูกรั้งไว้ การปะทะครั้งที่ สาม ก็คือการสะบัดกลับของศีรษะและคออย่างรุนแรง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าวิปแลชนั่นแหละครับ แล้วไอ้เจ้าพนักพิงศีรษะที่หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยลดการสะบัดของคอในจังหวะนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นห้ามถอดออกเด็ดขาดเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพุ่งเข้าไปช่วยใครเนี่ย ความปลอดภัยของตัวเราเองต้องมากก่อนเสมอครับ ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าจุดเกิดเหตุมันปลอดภัยนะ ไม่มีรถวิ่งมาอีกเลน หรือมีอันตรายอื่นๆ แล้วสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือ หยิบมือถือขึ้นมา กด หนึ่งหกหกเก้า โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดครับ ให้ทีมผู้เชี่ยวชาญเขาเข้ามาจัดการ มันมีคำพูดหนึ่งที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ว่าบนทางด่วนเราเป็นเพียงวัตถุเล็กๆ การอยู่ในรถปลอดภัยต่อการออกมาข้างนอก โดยเฉพาะอุบัติเหตุบนทางด่วนที่รถแต่ละคันมาเร็วมากๆนะครับ การที่เราออกจากรถไปยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะทำให้เรากลายเป็นผู้ประสบเหตุซ้ำซ้อนได้ง่าย ๆ เลย เพราะฉะนั้นการอยู่ในรถแล้วรอความช่วยเหลือเนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ามากๆครับ โอเคครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องบนท้องถนน มาดูภัยใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้นได้ในบ้านของเรากันบ้างดีกว่า นั่นก็คือเรื่องไฟฟ้าช็อตครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเชื่อผิดๆที่อันตรายสุดๆ อยู่อย่างหนึ่งเลยนะฮะ ที่เราต้องรีบมาทำความเข้าใจกันใหม่ด่วนๆเลย เคยได้ยินไหมครับ ที่เขาบอกต่อๆกันมาว่า ถ้าเห็นใครโดนไฟดูดอยู่เนี่ย ให้รีบวิ่งเข้าไปกระโดดถีบเลย ฟังดูเหมือนจะเป็นฮีโร่เลยใช่ไหมครับ แบบช่วยได้ทันทีเลย แต่คำถามก็คือ วิธีนี้มันถูกต้องและปลอดภัยจริงๆหรอ คำตอบตัวโตๆเลยนะครับ คือ ห้ามทำเด็ดขาด เพราะอะไรน่ะหรอครับ เพราะร่างกายของเราเนี่ยมันนำไฟฟ้าได้ กระแสไฟฟ้ามันสามารถวิ่งผ่านตัวคนแรก แล้วก็มาผ่านตัวเราเพื่อลงไปที่พื้นได้เลย การที่เราเข้าไปสัมผัสตัวเขาโดยตรงเนี่ยไม่ว่าจะด้วยมือหรือด้วยเท้าก็ตาม มันเท่ากับว่าเรากำลังจะกลายเป็นเหยื่อรายที่สองทันทีครับ จากคนเจ็บหนึ่งคนจะกลายเป็นสองคนทันที แล้ววิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดคืออะไร อันดับแรกเลยครับ ถ้าทำได้นะ วิ่งไปตัดแหล่งจ่ายไฟก่อนเลยครับ ไปสับคัตเอาต์ลงซะ แต่ถ้าทำไม่ได้ หรือหาไม่เจอจริง ๆ ให้รีบหาวัตถุอะไรก็ได้ ที่ไม่นำไฟฟ้า ย้ำนะครับว่าไม่นำไฟฟ้า อย่างเช่น ไม้แห้งๆเนี่ย เอามาใช้เขี่ยตัวผู้บาดเจ็บ หรือเขี่ยสายไฟให้ออกจากกันครับ ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายคือของที่ปลอดภัย ใช้ช่วยได้ เพราะมันเป็นฉนวนไฟฟ้า อย่างไม้แห้ง พลาสติก หรือยาง ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือของอันตราย ห้ามใช้เด็ดขาด พวกโลหะต่างๆ หรืออะไรที่เปียกน้ำ เพราะมันนำไฟฟ้าได้ดีมาก แล้วก็มือเปล่าๆของเราด้วยนะฮะ กฎเหล็กเลยคือ ต้องใช้วัตถุที่แห้งและไม่นำไฟฟ้าเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ตัวเราเองก็ต้องมั่นใจว่ายืนอยู่บนพื้นที่แห้งสนิทด้วยครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงอุบัติเหตุยอดฮิตในบ้านกันบ้างดีกว่า ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวเองนั่นก็คือ การโดนของมีคมบาดกับพวกอาการเคล็ดขัดยอกกระดูกหัก หรือข้อเท้าแพลงครับ ถ้าเจอแผลสดที่เลือดออกเยอะๆนะครับ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ การห้ามเลือดครับ ง่ายๆเลยคือ หาผ้าที่สะอาดที่สุดเท่าที่จะหาได้ กดลงไปตรงๆที่บาดแผลเลยครับ กดให้แน่น ๆ เลยนะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมาก คือการเอาแอลกอฮอล์ไปราดบนแผลเปิด อันนี้ห้ามทำนะครับ เพราะแอลกอฮอล์มันจะไปทำลายเนื้อเยื่อดีๆ ของเราด้วย วิธีที่ถูกต้องคือล้างด้วยน้ำประปาสะอาดๆหรือน้ำเกลือล้างแผลก็พอครับ ทีนี้ถ้าเป็นอาการบาดเจ็บพวกข้อเท้าแพลง ข้อเคล็ด หรือสงสัยว่ากระดูกจะหักเนี่ย ให้จำคาถาง่ายๆ สี่ ตัวอักษรไว้เลยครับ นั่นก็คือ R I C E หรือ rice ที่แปลว่าข้าวนี่แหละครับ R ก็คือ rest พักการใช้งานส่วนนั้น I คือ ice ใช้น้ำแข็งประคบเพื่อลดบวม C คือ compress หาผ้ายืดมาพันเพื่อกระชับและลดบวม และสุดท้าย E คือ elevate คือการยกส่วนที่บาดเจ็บให้สูงกว่าระดับหัวใจครับจำแค่ สี่ ข้อนี้ให้ได้นะครับ มันเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะช่วยลดความเจ็บปวดและอาการบวมได้ดีมากๆครับ ในกรณีที่สงสัยว่ากระดูกอาจจะหักนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การพยายามดามส่วนนั้นไว้ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์การแพทย์หรูๆเลยนะ สามารถใช้อะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละครับ อย่างเช่น นิตยสารหนาๆ เอามาม้วนให้แข็ง หรือแม้แต่แผ่นกระดาษลังแข็งๆ ก็เอามาทำเป็นเฝือกชั่วคราวได้สบายๆเลยครับ เช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าเจ็บที่แขน เราก็สามารถทำผ้าคล้องแขนแบบง่าย ๆ ได้เองเหมือนกันนะ ใช้ผ้าอะไรก็ได้ผืนใหญ่ ๆ หน่อยอย่างผ้าพันคอ หรือถอดเสื้อยืดของเราออกมาก็ได้ เอามาพยุงแขนที่บาดเจ็บไว้ มันจะช่วยลดการเคลื่อนไหว แล้วก็บรรเทาความเจ็บปวดไปได้เยอะเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงมือคุณหมอ เอาละครับ เราเรียนรู้วิธีรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ กันไปเยอะแล้ว แต่รู้ไหมครับว่ามีอะไรที่สำคัญกว่าการปฐมพยาบาลอีก นั่นก็คือการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกนี่แหละครับ และไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ให้จำกฎทอง สาม ข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลย หนึ่ง. ตั้งสติให้ดีที่สุด สอง. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าสถานการณ์ตรงนั้น ปลอดภัยสำหรับตัวเราและคนอื่น และ สาม. โทรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญทันที นี่คือหัวใจของการรับมือกับทุกสถานการณ์จริง ๆ ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่นิสัยง่าย ๆ ที่เราทำได้ทุกวันเลยครับ การคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง เมาไม่ขับ การระมัดระวังเรื่องไฟฟ้ากับน้ำ หรือแค่การมีชุดปฐมพยาบาลเล็ก ๆ ติดบ้านไว้ นิสัยเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้แหละครับ คือการปฐมพยาบาลที่ดีที่สุด เพราะมันคือการป้องกันที่สามารถลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุรุนแรงลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย พอได้ฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว ลองถามตัวเองดูสักนิดนะครับว่ามีนิสัยเพื่อความปลอดภัยข้อไหนที่เราจะเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย อาจจะเป็นเรื่องง่าย ๆ อย่างการปรับพนักพิงศีรษะในรถให้ถูกตำแหน่ง หรือแค่การย้ายไดร์เป่าผมให้ไปอยู่ห่างๆจากอ่างล้างหน้าก็ได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ในวันนี้ อาจจะหมายถึงความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ระหว่างคำว่าอุบัติเหตุ กับคำว่าปลอดภัยในวันข้างหน้าก็ได้นะครับ